ขึ้นมาถูกต้องขอบคุณมากนะที่ช่วยทำมาหากินลูก อ่ะขยับมาหก position คือ you ต้องเป็น center รู้ตัวนะบอกทุกครั้งนะครับอ่ะ มารู้ตัวนะครับตำแหน่งของตัวเองอ่ะตอนนี้นะอยากให้ทุกคนแนะนำตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนเอ่ยก็แนะนำไปว่าสวัสดีครับผมตึ๊ดแสดงผลเป็นบาวายโยปั๊บปั๊บปั๊บเขาจะถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศก็พูดไปนะอ่ะโอเคไหม get ไหมระหว่างที่เราพูดไปนั้นข้างหลังก็จะเซ็ตเก้าอี้แล้วลูกอ่ะเริ่มอ่ะ set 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 ปุ๊บเอาละพิธีกรเห็นแล้วเอาแล้วฮะนอกจากที่วันนี้จะมีทั้งหกคนแล้วนะฮะยังไม่หมดเพราะว่าถ้าไม่มีสองคนนี้และไม่มีนักแสดงอื่นใดก็คือสาวๆมาร่วมก็ถือว่าไม่เกิดโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นขอเสียงปรบมือต้อนรับกับ พี่โอและพี่การและน้องพิงค์น้องเนตรครับอ่าพี่โอเดินขึ้นมา เออใช่ครับที่จากตรงนั้นอ่าโอเคดังนั้นพิงค์เนตร ใช่ สองคนเดินตามพี่การกับพี่โอนะลูก อ่าดังนั้น position ในการยืนก็คือว่า จะต้องให้ผู้ใหญ่อยู่ตรงกลางนะลูกพอเห็นผู้ใหญ่เดินขึ้นมาพวกเราต้อง ถ่างตัวเองออก ถ่างตัวเองออกถ่างเออถ่างตัวเองออกสิเอาเป็นคู่ลูกถ่างเป็นคู่ต้อง อ่าพี่โอกับพี่การก็จะมายืนตรงนี้นะฮะแล้วก็จะปิดด้วยเนตร แล้วก็พิงอ่ะพิงอ่ะเออถูกต้องครับ อ่ะซ้อมใหม่ลงไปก่อนนะลูกอ่ะ หนีบกันก่อนหนีบกันก่อนหนีบไม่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  เอาตอนพี่โอขึ้นอ่ะถือว่าพิธีกรบอกว่าพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้ขอพบกับผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับครับพี่โอพี่การแล้วก็พิงค์และเนตรนะครับอ่ะทางปุ๊บพี่โอกับพี่การอยู่ด้วยกันแล้วก็หนูก็ขยับมาชิดๆลูกไม่ขยับมาชิดๆแล้วก็อ่าโอเคพี่โอพี่การมาอ่าโอเค อ่า โอเคนะเห็นไหม เกิดแล้วอ่าโอเค get ไหมจำภาพตัวเองนะแล้วหนีบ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 เอาละฮะนี่ก็คือเหล่านักแสดงแล้วก็ผู้กำกับและผู้จัดนะครับที่บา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 ของเดือนเกี้ยวเดือน The Series นะครับตอนนี้เรามาสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าเอาเชิญนั่งครับ เชิญครับ position ของตัวเองเชิญนั่งอยู่ตรงไหนครับ อ่าพี่โออยู่ขวาสุดถูกต้องอ่าถูกต้องผู้กำกับถูกเนตรถูกอ่ะนั่งสิลูกลองนั่งสิสวยไหมวาง position ให้ดูชัดๆนิดนึงสวยเปล่า อ่าโอเคพี่การตัวใหญ่ไม่เป็นไรครับ ได้อ่ะตัวใหญ่ได้อ่ะ โอเคแบบนี้เขาก็จะสัมภาษณ์ว่าอ่ะเป็นยังไงครับบรรยากาศของการร่วมอาจจะให้แนะนำตัวก่อนก็จะแนะนำตัวกันใหม่อีกรอบหนึ่งเขาจะถามอะไรหนูก็ตอบไปตามนั้น get ป่ะลูกอ่ะโอเคจากนั้นเสร็จก็บอกว่าอ้าวตอนนี้ก่อนที่ไปถามพี่การที่เป็น ผู้กำกับในเรื่องนี้นะฮะเรามีภาพ วี ที อาร์ เบื้องหลังมาให้ชมกันถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อยากจะดูก็หันมาดูตามสบายเลยลูกไม่ต้องเกรง ดูตามสบายเพราะว่าหนูก็ยังไม่เห็นพี่ก็เห็นแวบๆแค่นั้นเองอ่ะโอเค จากนั้นเสร็จเรียบร้อยเอาละเป็นยังไงกันบ้าง เออแต่ละคนก็คีย์กันเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เอ่ออยากจะสัมภาษณ์พี่การเลยดีกว่าบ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 าเสร็จเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญเอ่อ ทุกๆคนถ่ายภาพร่วมกันครับเชิญครับลุกลุกลุก ลุก ลุกยืนแล้วก็มาถ่ายภาพขอเป็นหกคนก่อนหกคนอยู่ตรงกลางแล้วก็ แล้วก็พิงเนตร ประกบซ้ายขวาสุดท้ายพิงกับเนตรมาฝั่งนี้ลูกหนูต้องย้ายตัวเองมาอยู่ฝั่งนี้อ่ะตามที่เก้าอี้ อ่ะโอเคเก้าอี้แล้วก็จะกลายเป็นพี่โอ พี่โอเองนะลูกเดี๋ยวนะ อ๋อต้องฉากแล้วล่ะก็จะมีในส่วนของพี่โออยู่ตรงนี้เพราะว่าพี่โอจะต้องเชิญพี่โบและครูต้ามาคุยนึกออกไหมลูกอ่ะที่ต้องเป็นคู่ไว้อ่ะโอเคพี่โอ พี่โอก็จะเชิญในส่วนของครูต้าและ พี่โบขึ้นมากล่าวอะไร สำหรับทุกคนนะลูกอ่ะพอกล่าวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เอ่อก็จะเข้าสู่การถ่ายภาพเซตต่อไปที่อาเซตแรกถ่ายภาพปั๊บปั๊บปั๊บต่อไปครับขอเชิญผู้บริหารจาก หนึ่งจากสองจากสามถ่ายภาพกับนักแสดงครับก็เป็นผู้บริหารไปถ่าย อ่ะตอนนี้ขอบคุณกับผู้กำกับและพี่โอครับเชิญครับ ขอบคุณกับน้องพิงค์น้องเนตรครับหนูพิงค์เนตรของทำหน้าที่นะลูกอ่าลงแล้วก็เชิญลงหนูก็ต้องลงแล้วหกคนก็ต้องหนีบตัวเองเข้ามา ตอนนี้ทั้งหกคนนะฮะขอถ่ายภาพกับผู้บริหารท่านต่อไปจาก True ที ซี ปั๊บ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 อ่ะโอเคเรียบร้อยจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหกคนนะฮะ เข้าสู่ช่วง ช่วงเล่นเกม Lucky Draw อ่ะ Lucky Draw เขาก็จะให้น้องจับรางวัลทุกคนเซตแรกจับรางวัลเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยลงเซตสองจับรางวัลเป็นของที่เราเตรียมมาพร้อมลายเซ็นแล้วก็ลง เห็นไหมลูกอ่าโอเคจากนั้นเสร็จเรียบร้อย ใช่ ใช่ครับ ก็คือทุกคนที่ได้รางวัลจะขึ้นมาอยู่บนเวทีและถ่ายรูปนะลูก อ่ะโอเค อ่ะโอเคอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะเข้าสู่การขอบคุณพิธีกรจะขอบคุณว่าขอบคุณมากๆนะครับในวันนี้ที่ทุกคนมาให้กำลังใจตอนนี้ขอเชิญท่านสื่อมวลชน ได้ร่วมเก็บภาพและสัมภาษณ์ครับ แต่เซตสุดท้ายเราจะมีเซตนี้นะลูก เซตสุดท้ายจะมีกลุ่มนักแสดงทั้งหมดขึ้นมาเป็นเซตที่สี่จำได้ไหมเออไม่ต้องห่วงนะลูกพี่โอข้ามก่อนไว้ให้แต่มันมีสี่เซตเซตสุดท้ายหนูต้องถ่ายรวมกันก่อน อ่ะ เซตสองก็คือเป็นเป็นน้องกับผู้บริหาร เซตสามก็จะเป็นผู้บริหารก็คือมีโอ พี่โบคูต้าแล้วจากนั้นเสร็จก็เป็นเซต เซต อะไรครับเซตเซตสปอนเซอร์ก่อน เซตที่สามก่อนเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เซตสุดท้ายเป็นรวมนักแสดงเพราะขอสปอนเซอร์ลง เราจะเป็นเฉพาะนักแสดงขึ้นขึ้นมาเจอกันอ่ะโอเค อ่ะลงได้แล้วลูกเรียบร้อยครับ เก็บ วางประมาณนี้นะลูกเนาะโอเค ดังนั้นก็เรียบร้อยนะอ่ะได้เลยนะอ่ะตอนนี้รู้ position แล้วขอแจ้งนะครับว่าด้านหน้าเนี่ยตอนนี้เราสั่งเก้าอี้มาเพิ่มเนื่องจากว่าไม่พอผู้ใหญ่เยอะมากและสื่อมาเยอะเหมือนกันนะฮะดังนั้นเราจะทำเก้าอี้ประมาณ แปดสิบ ตัว สอง สามแถวแรกที่ผมขอกันไว้ให้ผู้ใหญ่แล้วก็ วี ไอ พี นะครับตั้งแต่แถวที่สี่เป็นต้นไป สี่ กับ ห้า ให้เป็นนักแสดงนั่ง นักแสดงหลักอยู่ข้างหลัง